สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ป้าโอ๊ตมีข้อความบทความวลี น่าจะเรียกว่าวลีเนาะ โอ๊ตเรียกว่าทุกสิ่งอย่างเลยโอ๊ตเลือกมาสองอันนะสองอันสองข้อความสองวลี จริงๆแล้วใช้สรรพนามว่าอันมันก็ไม่ถูกสักเท่าไหร่อะนะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอันนะโอ๊ตอะอ่านแล้วโอ๊ตขำมากๆเลยนะ อันที่สองนะ อันแรกอ่านอันแรกก่อนนะ อันแรกเขาบอกว่า English is a funny language ประโยคนี้บอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่ตลกมากนะ แล้วต่อไปเขาบอกว่า a fat chance and a slim chance are the same thing ป้าโอ๊ตไม่เข้าใจความหมายหรือมุกที่เขาซ่อนไว้ในประโยคนี้นะ ในไอ้คำวลีเนี้ยนะ ไม่เข้าใจเลยนะโอ๊ตแปลตามตามข้อความแล้วกันนะ เขาก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่มันอ้วนหรือโอกาสที่มันผอม มันเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> อันนี้คือขำนี่ อันนี้ขำตัวเองนะ เพราะว่าตัวเองไม่เข้าใจไงนะ คราวนี้มาดูอีกอันนึง อีกอันนึงเนี่ย เป็นตลกจากความหมายเลยอ่ะ <laughs> อ่าโอเค <laughs> ขอขำก่อนนะ ขำมากๆว่ะ If someone calls you ugly, have a good comeback and say, excuse me, I'm not a mirror. <laughs> ขอขำขอขำ ใครที่เข้าใจอ่ะ คุณก็คงขำเหมือนว่าโอ๊ตแล้วนะ อ่ะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจความหมาย ยังแปลไม่ได้นะ ว่าเอ๊ะมันขำยังไงนะ เขาบอกว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาบอกคุณว่าคุณอะ ugly ugly ก็คือไม่สวยไม่หล่อทุเรศน่าเกลียดก็แล้วแต่ว่าเราจะเรียกภาษาไทยของเรายังไงนะ นั่นคือความหมายของ ugly ก็คือเป็นความหมายที่ไม่ดีนะคะ ก็ให้ตอบไปว่า ขอโทษนะ ฉันไม่ใช่กระจก <laughs> เข้าใจไหม กระจกคือเราเราเห็นตัวเราเองใช่ป่ะ ใครที่อยู่หน้ากระจก กระจกต้องเป็นกระจกที่ส่องอะกระจกส่องแล้วเห็นนะ ไม่ใช่กระจกใสๆนะ เขาเรียกอะไรนะ กระจกเงาเออกระจกเงาโปต้องแปลให้ชัดเจนนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยคำในภาษาไทยเราเนี่ย จะมีคนที่เข้าใจไม่ชัดเจนอีก ถ้าคุณไม่รู้ความหมาย คือบนไม่พูดถึงคนที่คนที่กลัวแล้วกันนะ <laughs> เอาละค่ะ มันก็มีสองวลีสองข้อความเอามาฝึกกันนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงนะ อ่านออกเสียงไปละ สวัสดีค่ะ